งั้นตอนนี้ผมผมเองก็เป็นหนึ่งในท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่เกิดความเข้าใจว่าการที่คนทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยถ้าคนทำบุญนั้นทำชั่วมาเนี่ยไอ้ความชั่วหรืออกุศลกรรมเนี่ยมันจะถูกอุทิศไปถึงบุคคลคนนั้นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ผลก็คือไม่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบาปเนี่ยมันเป็นของเล็กแต่บุญกุศลเนี่ยมันเป็นของใหญ่นะฮะ
ค่ะ ทีนี้ปัญหาข้อต่อไปนี่คงถูกใจหลายคนนะคะ
ครับ
เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความฝัน
โอ้
นะคะ แล้วก็เหตุแห่งให้ฝัน
แม่ ฝันกันจังฮะ
เรียกว่าสุบินปัญหา
ครับ
พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน บุรุษและสตรีทั้งหลายในโลกนี้ เห็นสุบินดีบ้าง ชั่วบ้าง
ครับ
เคยเห็นบ้าง ยังไม่เคยเห็นบ้าง เคยทำแล้วบ้าง ยังไม่เคยทำแล้วบ้าง เป็นของเกษมบ้าง เป็นไปกับด้วยภัยบ้าง มีในที่ไกลบ้าง มีที่ใกล้บ้าง ย่อมเห็นสุบินทั้งหลายที่ควรพรรณนา มิใช่พันเดียว มีอย่างเป็นอันมาก อะไรชื่อสุบินนั้นและคนชนิดใด ย่อมเห็นสุบินนั้น คือพูดง่ายหญิงชายทั้งหลายเนี่ยฝันดีก็มีไม่ไม่ดีก็มี ฝันที่เคยเห็นก็มี ไม่เคยเห็นก็มี
อืม
ที่ดูแล้วมันปลอดภัยก็มี ฝันว่าเป็นคนมีภัยก็มี
มันหลากหลายไปหมด ครับ
นะ ฝันที่ควรก็มี ไม่ควรก็มี ใกล้ก็มี ใกล้ก็มี คือฝันเยอะไปหมดเลย
ครับ
นะคะ พระนาคเสนก็บอกว่าขอถวายพระพร นิมิตใดนะคะ ย่อมเข้าใกล้ครองแห่งจิตนะคะ ก็คือเข้ามาทางปฐมจิตเนี่ย สิ่งนั้นเรียกว่าสุบินนิมิต ชนทั้งหลายเหล่านี้หกพวกย่อมเห็นสุบินนะคะ คือคนที่มีสุบินนิมิตเนี่ยจะมีอยู่หก หนึ่งลมกำเริบ
ครับ ฮะ
นะคะ
เป็นไงฮะทานเยอะ
ท้องอืด ท้องอืดนะ
ทานเยอะท้องอืดท้องเฟ้อ
ดีกำเริบนะคะ ปวดท้อง
ดีนี่มันจะกำเริบได้ก็คือว่าคุณทานเยอะเพราะดีนี่เป็นตัวหลั่งน้ำย่อย
ค่ะ
นะฮะ
เสมหะกำเริบ เป็นหวัด ไม่สบาย
อ่าอันนี้ไม่สบายครับ
นะคะ สิ่งทั้งสามนี้กำเริบนะคะ คือพูดง่ายๆ กำเริบพร้อมๆกัน
หรือว่ากำเริบเสบสารด้วยไหมฮะฝันเป็น
ลมดีเสมหะคือไม่ปวดป่วยเนี่ย
ครับ
นะ สามสิ่งที่กำเริบเป็นสิ่งที่สี่เทพสังหรณ์เป็นสิ่งที่ห้า
ครับ
สิ่งที่เคยประพฤติมาปรากฏ
ครับ
นะคะ ก็คือหก หกประเภทนะคะ
ครับ
คือพูดง่ายคือเทวดามาให้เห็นนะคะ ตัวเองเคยมาประพฤติมา ทีนี้บุคคลทั้งหลายเนี่ยที่สุบินเพราะอาจจะมีนิมิตในการก่อนนะคะ บุคคลย่อมเห็นสุมิตสุบินอันใดเพราะบุรบุรพนิมิต สุบินอันนั้นแหละแน่ สุบินหรือจากนั้นไม่แน่ คือถ้าเป็นเทพสังหรณ์หนึ่งนะคะ สิ่งที่เคยประพฤติมาปรากฏ นอกนั้นเนี่ยไม่แน่ ที่เกิดจากโลกลมทั้งหลาย
ครับ
นะคะ คือคำว่าสิ่งที่เคยประพฤติคือบุญหรือบาปมาบอกเรา
อืม อืมครับครับ
นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำว่าสิ่งที่เคยประพฤติไม่ใช่เราเคยทำอะไรมา
ครับ
มันคือบุญและบาปนะคะ
ฮะ
ข้าแต่พระนาคเสนบุคคลใดย่อมเห็นสุบิน เพราะบุพระบุรพนิมิต จิตของบุคคลนั้นไปเลือกเอานิมิตเอาหรือ นะคะคือคนนั้นไปเลือกเอาคือในบุพกรรมเนี่ยไปเลือกเอามาฝันหรือว่านิมิตนั้นเนี่ยปรากฏในจิตเองนะคะ
ครับ
หรือว่า คือในคำว่าปรากฏในจิตเนี่ยเรียกว่าภาษาธรรมะเรียกว่าธรรมะอารมณ์ธรรมารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเอง
ครับ
หรือว่ามีคนมาบอก
อืม
นะผู้อื่นมาแสดง ขอถวายพระพรจิตของบุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเลือกค้นนิมิต เองนะหรือ ธรรมะอารมณ์หรือธรรมารมณ์นะคะไม่ได้มาบอกกับจิตไม่ได้มีใครมาบอก อันที่แท้นิมิตนั่นแหละเข้าใกล้คลองแห่งจิตของบุคคลนั้นนะคะคือมันปรากฏขึ้นมา
ครับ
ข้อนี้ก็เปรียบเหมือนกระจกนะ ก็ไม่ได้ไปเลือกเอาเงาที่ไหนมาเอง นะคะอะไรอื่นก็หาได้นำเงามาให้ขึ้นสู่กระจกไม่ อันที่แท้เงามาแต่ที่ใดที่หนึ่งเข้าใกล้คลองแห่งกระจก นะคะก็คือหมายถึงว่ากระจกเนี่ยไม่ได้ไปเลือกค้นเงาผู้อื่นก็ไม่ได้นำเงาให้ปรากฏ แต่เงาก็มาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มาปรากฏในกระจก
อา
จิตไม่ได้ไปค้นนิมิตเองผู้อื่นก็ไม่ได้มาบอกแต่นิมิตก็มาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาปรากฏในจิต
อืม
เอข้าแต่พระนาอ่าข้าแต่พระนาคเสน
ก็เปรียบเทียบ ครับ
จิต ที่ฝันเห็นสิ่งใดจิตนั้นรู้หรือไม่ว่าจักมีผล คือว่าความปลอดภัยหรือมีภัยจากการฝัน
ครับ
คือรู้หรือเปล่า นะรู้ว่ามีผลทางสุขเกษมหรือว่ามีทุกข์มีภัย นะพระเถระก็บอกว่าจิตนั้นย่อมไม่รู้เลย ว่าผลคือสุขเกษมหรือทุกข์ภัยจักมีดังนี้ ในเมื่อนิมิตเกิด นะคะบุคคลผู้เห็นสุบินย่อมกล่าวแก่ชนทั้งหลายอื่นชนทั้งหลายนั้นจึงบอกเนื้อความให้ คือตัวเองไม่ได้รู้หรอกนะคะ
ครับ ครับ
คือต้องเล่าให้ผู้อื่นฟังผู้อื่นก็ช่วยตีความฝันจากนิมิตนั้น นะก็เราท่านท่านนี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะคะก็ข้าแต่พระนาคเสน ขอให้แสดงเหตุนะคะขอถวายพระพรเปรียบเหมือนกระ หรือไฝหรือต่อมตั้งขึ้นในสรีระ นะคะเพื่อลาภ เพื่อความไม่มีลาภคือเสื่อมลาภเพื่อยศเพื่อเสื่อมยศเพื่อนินทาเพื่อสรรเสริญเพื่อสุขหรือทุกข์ต่อมเหล่านั้นรู้แล้วหรือเปล่าว่ามันจะเกิด
ครับ
นะรู้แล้วหรือเปล่าว่าเราทั้งหลายจะยังประโยชน์ชื่อนี้ให้สำเร็จ
อืม
คือไอ้ต่อมไฟหูดปลาเนี่ยมันบอกตัวนี้หรือเปล่าไม่หรอก ต่อมเหล่านั้นย่อมเกิดพร้อมในโอกาสเช่นใด บุคคลผู้รู้นิมิตทั้งหลายนี่พระราชาตอบนะฮะเห็นต่อมเหล่านั้นถึงจะทำนาย หรือเจ้าตัวนะไม่รู้หรอก ต่อมมันเกิดตรงไหนเนี่ยนะคะ ข้อนี้ก็ฉันนั่นแหละ
ครับ
นะคะก็คือมหาบพิตรจิตที่ฝันเห็นนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีผลอย่างไร ต่อเมื่อฝันเห็นแล้วผู้นั้นบอกแก่ผู้อื่นผู้อื่นจึงช่วยเตียตีความฝันให้
ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นหมายว่ามันไม่แน่นอนนะคะคือคือเจ้าตัวนะไม่รู้หรอก
พออาจารย์พูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของความฝันหรือว่าสุบินนิมิตเนี่ย ทุกวันเนี่ยนะครับ ผมว่าเรา เราจะละเลยเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่า หลายคนเนี่ยนะฮะ เวลามีความฝันแปลกๆเนี่ย ก็ ต้องไปถามผู้ใหญ่ บางคนก็ไปถามพระ บางคนนี่ถึงขนาดไปซื้อหนังสือทำนายฝันเลยนะฮะอาจารย์ครับ แต่ว่าเท่าที่ผมฟังพระท่านเทศมาเนี่ยหรือว่าได้ทราบฟังจากอาจารย์แอนเคยออกอากาศนะครับ ถ้าเทพสังหรณ์เนี่ย อย่างน้อยก็ต้องรุ่งสางใกล้เช้านะครับ คือใกล้จะเช้ามากแล้ว เราเนี่ยคือหลับสบายจิตนิ่งมาทั้งคืนนะฮะ ใกล้จะเช้ามานี่เกิดมาฝันละ อันนี้ อันนี้เทพสังหรณ์ละมาบอกเหตุ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า คือพอเริ่มนอนคุณเริ่มหลับปุ๊บ เริ่มเลยนะฮะ ลมตีเลยเนี่ย
ค่ะ
ฝันร้ายกระตุกเลยเป็น
ค่ะ
ไอ้นี่คุณกินมากไปหรือเปล่า
ค่ะ ก็คืออันนี้เนี่ยก็มีผู้รู้มาบอกถูกไหมคะ
อารมณ์ไม่ดีไหม ครับ
เจ้าตัวเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ
ฮะ ครับ
แต่ว่านะคะ เอ่อ คือความไม่รู้ตัวเนี้ยคือเอาเป็นว่าสรุปว่าจะฝันจะไฝหูดกะฝ้าอะไรเนี่ยต้องมีผู้รู้มาบอก
อ่า ต้องต้องถามผู้รู้
นะคะ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยจะไม่บอกนะคะ
ครับ
ทีนี้ พระเจ้ามิลินก็ยังสงสัยว่าบุคคลใดเห็นสุบินคนที่ฝันเนี่ยหลับอยู่เห็นหรือว่าตื่นอยู่เห็น
อืม
นะคะ เอาเป็นว่า เอ่อ เอ๊ะ พวก พวกนี้เขาฝันผู้ฝันนั้นน่ะหลับหรือตื่น ขอถวายพระพรเวลาหลับก็ไม่ฝัน ตื่นก็ไม่ฝัน ฝันในระหว่างยังไม่หลับไม่ตื่น
ครับ
นะ คุณจะเข้าใจไหม มันครึ่งหลับครึ่งตื่น มัน คือถ้ามันหลับจริงๆเนี่ยมัน มันก็ไม่ฝันหรอก จริงไหมถ้าหลับสนิท
แหม
ถ้าตื่นเนี่ยมันก็ไม่ฝัน
อ่า ทั้งไม่หลับทั้งไม่ตื่นเอมันชักยังไง
นะคะ ค่ะคือคืออยู่คืออยู่ในภวังค์
อ่า ครับ
นะคะ เขาเรียกว่าบุคคลที่ในเมื่อภวังค์ยังไม่ถึงพร้อม
ครับ
คือไม่ถึงที่สุดอยู่ระหว่างหลับกับตื่นเนี่ย
ครับ
บุคคลนั้นย่อมเห็นสุบินในระหว่างนั้น
อืม
จิตของบุคคลนั้นสู่ความหลับเขาเรียกว่าเข้าถึงภวังค์แห่งความหลับแล้วเนี่ย ไม่เป็นไป ไม่ฝัน
ครับ
จิต จิตที่ไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็นไปแล้วก็คือหลับสนิทแล้วเนี่ย ไม่รู้แจ้งซึ่งสุขและทุกข์
ครับ
สุบินจึงไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่รู้แจ้ง
คือถ้านิ่งไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่ฝันแล้ว
ในเมื่อจิตเป็นไปอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องอยู่ในภวังค์ที่อยู่ระหว่างหลับกับตื่น
ครับ
นะคะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าจิตประวัติไปอย่างนั้นนะคะ คือพูดง่ายมันค้างอยู่มันเลื่อนลอยอ่ะ มันถึงจะฝันนะคะ เงาย่อมไม่ปรากฏในกระจกในที่มืดฉันใด เมื่อจิตไม่กลับไปกลับมาก็ไม่ฝันฉันนั้น กระจกส่องเป็นฉันใดกายเราก็เป็นฉันนั้น ที่มืดเป็นฉันใดการหลับก็เป็นฉันนั้น แสงแห่งดวงอาทิตย์ฉันใดจิตก็ฉันนั้น
ครับ
อีกประการหนึ่งรัศมีแห่งดวงอาทิตย์อันหมอกปกคลุมแล้วย่อมไม่ปรากฏ รัศมีแห่งดวงอาทิตย์ก็มีอยู่นั่นเอง เมื่อหมอกยังไม่จางไปรัศมีแห่งดวงอาทิตย์ก็ไม่ปรากฏฉันใด จิตที่หลับไปจากภวังค์แล้วไม่ได้หวั่นไหวไปมา เมื่อจิตไม่ได้หวั่นไหวไปมาแล้วก็ไม่ได้ฝันฉันนั้น
ครับ
อันนี้อธิบายละเอียดสรุปว่าที่คุณฝันนะคือคุณหลับไม่สนิทนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีนะฝันตื่นมาแล้วเหนื่อยเหนื่อยเพราะมันไม่ได้นอนมันไม่ได้พักกันนะคะ นะคะ ทีนี้จิตที่ไม่หวั่นไหวเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะคะ ในร่างกายที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
คือจำพวกที่หลับสนิท
อา
กับจำพวกที่เข้านิโรธสมาบัติ
หลับสนิทที่คือมันหลับไปเลยครับ
นะคะ
ไปกระตุกไปเขย่าก็ไม่ตื่น
ค่ะ ส่วนเวลาตื่นเนี่ยจิตจะโลเลขุ่นมัวหวั่นไหวไม่ปกติ
อา
นิมิตก็เลยไม่มา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีนิมิตนะคะคุณชยุทธ ถ้าคนนั้นเนี่ยโลเลขุ่นมัวหวั่นไหว
ไม่ค่อยเห็นนิมิตล่ะ
อ่า นี่เราจะพูดเราจะพูดถึงสมาธิว่า
โอกาสที่จะมาพูดว่า
เออ นี่เขาสมาธิเราเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ย ไม่จริง ถ้าเราเห็นว่าเขาก็เป็นคนโลเล
ฮะ
เขาขุ่นมัวตลอดเนี่ยหวั่นไหวง่าย
ครับ
ลังเลไม่ปกติ
ครับ
แล้วบอกเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ยไม่จริงนะคะ พวกบุรุษที่มุ่งความลับย่อมเว้นที่แจ้งที่ปรากฏเปิดเผยมีผู้คนไปมาฉันใด เหตุผลอันเป็นทิพย์ก็ไม่ปรากฏแก่ผู้ตื่นฉันนั้น เพราะฉะนั้นผู้ตื่นจึงไม่ฝัน คือพูดง่ายพอตื่นมาแล้วนี่จิตมันโอ้โหมัน มันวุ่นวายสับสนมันไม่มีนิมิต
ครับ
นะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งโพธิปักขิยธรรมทั้งหลายอันเป็นฝ่ายกุศล ย่อมไม่ปรากฏแก่ภิกษุผู้เสียศีลธรรมอันดี
อืม
ฉันใด เหตุผลอันเป็นทิพย์ก็ไม่ปรากฏแก่ผู้ตื่นฉันนั้น เพราะฉะนั้นผู้ตื่นจึงไม่ฝัน
ครับ
นะคะ คือโพที่เป็น ฝ่ายธรรมะคือการบรรลุธรรมเนี่ย หรือว่าการที่จะได้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่ปรากฏแก่ผู้ที่เสียศีลธรรม
ครับ
กับ กับภิกษุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ตื่นแล้วเต็มไปด้วยกิเลสนะย่อมไม่มีนิมิตย่อมไม่มีฝัน ข้าแต่พระนาคเสน ลักษณะของการหลับมีอยู่สามประการ ไม่ใช่หรือ
ครับ ครับ
การหลับนี่มีสามประการคือหลับเบื้องต้น
อา
ท่ามกลางและที่สุด
ครับ
โอ้นี่แบบแจ้งละเอียดเลยนะ เราได้รู้กัน
ชัดเจนเลยนะครับ
เราได้รู้กันคราวนี้ที่เราหลับนี่เราหลับขนาดไหน คืนนี้พระเจ้าพระเจ้ามิลินถามว่าหลับเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไง ขอถวายพระพรหลับในเบื้องต้น ได้แก่ที่กายอ่อนแอหมดกำลังไม่ควรแก่งาน หลับพ้อยไปเลย
ครับ
นะคะเนี่ยหลับเบื้องต้นนะคะ
ครับ
หลับท่ามกลางได้แก่หลับหลับตื่นตื่น
อืม
คล้ายๆการหลับแห่งวานอนคือคอยสะดุ้ง
อา
นะหลับทีไหม
ยังพอมีสติบ้าง
อ่าเพราะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่นนี่หลับท่ามกลาง
สะกิดนี่ก็ตื่น ครับ
หลับในที่สุดคือมันเบื้องต้นคือร่างกายอ่อนแอเริ่มหมดกำลังหลับหลับตื่นตื่นนี่ท่ามกลาง
มันมันมันฉุดไม่อยู่แล้ว ครับ ครับ
ฉุดไม่อยู่แล้วจิตเข้าสู่ภวังค์
ดิ่งหายไปเลยไหม
อ่านั่นแหละค่ะ
นะครับครับ
เพราะฉะนั้นการหลับท่ามกลางคือผู้หลับหลับตื่นตื่น เหมือนกับการหลับแห่งวานอนนั่นแหละคืออยู่ในช่วงที่ฝัน
ครับ อ้อ ก็จะเกิดนิมิตได้ จะมี เอ่อ เทพสังหรณ์ได้ จะเกิดความรู้สึกสัมผัสได้
ค่ะ
ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ ธรรมดาพระโยคาวจรผู้มีสมาธิอันได้อบรมแล้วมีใจมั่นคงแล้ว
ครับ
มีปัญญาไม่วอกแวก เข้าไปในกลางป่าอันเงียบสงัดเพื่อใคร่ครวญซึ่งอัตถะอันสุขุมก็ไม่หลับ
ครับ
ก็จะรู้ธรรมอันสุขุม
ครับ
นะคะ ข้อนี้อุปมาฉันใดผู้ที่ไม่ใช่ตื่นไม่ใช่หลับ เพียงแต่การเข้าถึงการหลับครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนกับวานอนก็ย่อมฝัน เสียงอึกกระทึกฉันใดผู้ตื่นก็ฉันนั้น วิเวกฉันนั้น ผู้หลับดังวานอนก็ฉันนั้น ผู้ละความอึกกระทึก เว้นการหลับ มีจิตเป็นอุเบกขา ย่อมรู้ธรรมอันสุขุมได้ฉันใด ผู้ที่ไม่ใช่ตื่นไม่ใช่หลับมีอาการหลับดังวานอนก็ฝันเห็นฉันนั้น
อืม
ขอถวายพระพร
ครับ
เป็นอันว่าเข้าใจกันละ
ก็กลับกลายเป็นว่า คนที่เหมือนกับอยู่ในภวังค์มากกว่าเนี่ยครึ่งหลับครึ่งตื่นนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่เขาบอกว่าเทพสำแดงเนี่ยเวลามักจะเป็นช่วงใกล้ๆเช้านะครับ เพราะเหมือนเหมือนจิตมันร่างกายมันพักเต็มที่แล้วนะอาจารย์ครับ มันไม่ต้องการหลับเพิ่มละ แล้วมันก็ใกล้จะตื่นละมันครึ่งหลับครึ่งตื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะเกิดเทพสำแดง
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ารับได้นะครับว่า
ค่ะ
จะฝันถึงอะไรมีความรู้สึกอย่างไร